ท่นานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบก,กับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องราวของพระเตมีคือเป็นประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเสวยพระชาติเป็นพระเตมีชาตินี้ท่านกล่าวว่าเป็นชาติเนคัมมะบรมี ก็จะขอต่อจากวันนี้แต่ขอย้อนสักนิดหนึ่งเพื่อว่าจะมีเนื้ความเข้ากันเนื้ความตอนนี้มีว่าเมื่อพระราชาจะถามพระเตมีว่าพ่อเตมีพ่อบริโภคแต่ใบไม้แล้วก็ผลไม้ในป่าทำไมยังมีร่างกายสดใสไม่สุขหอม เป็นเรื่องน่าแปลกใจเพราะตามธรรมดาคนเรานะบำรุงร่างกายด้วยดีแสนดีด้วยอหยการบริโภคเกี่ยวกับเนื้อสัตว์แล้วก็เกี่ยวกับยารักษาโรคบรรมดาแพทย์ทั้งหลายบอกว่าย่านั้นมีวิตามินแก่ยานั้นช่วยอย่างนี้บำรุงอย่างโน,น้นแลว้วร่างกายของคนผู้นั้นก็ยังไม่สดใสเท่าขอ แล้วพ่ออยู zy, c, hair, ่แต um, ่ในป่ากินแต่ใบไม้กินแต่ลูกไม้หัวผูกหัวผือหัวมันทําไมร่างกายพ่อเตมีนั้นเจียงได้มีร่างกายสดใสที่ปกติพระเตมีราชุะมาณยังกราบทูลพระราุบิดาให้ทรงทราบว่าขอเดชะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐการที่เป็นเช่นนี้ก็เห็นว่า การสละความห่วงใหญ่ไม่ให้มาเกาะเกี่ยวกับจิตใจอะไรที่ร่วมไปแล้วก็ไม่ตามคิดเศร้าโศกและก็ไม่คิดอยากจะได้สิ่งที่ยังไม่มาถึงพยายามรักษาจิตใจในสิ่งที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น จึงทำให้ผิวพรรณ์ขงหม่อมฉันเศร้าหมองพระพุทธเจ้าค่ะเมื่อถึงตอนนี้อาะมาขอแถมสินิ้หนึ่งสำหรับบรรดาท่านพทธบริษัทที่พระเตมีตอบแก่พระมาหากษศตัตว์พวกเป็นพระราชวิดานั้นนี่เป็นเรื่องของความจริงเจนว,ว่าคนที่มีอารมณ์วุ่นวายเนี่ยมีร่างกายเศร้าหมองหน้าตาก็เศร้าหมองแก่เร็ว แล้วที่ท่านบอกว่าการสละความห่วงใยไม่ให้จิตใจไปเกาะเกี่ยวกับอารมณ์ที่ยังไม่มาถึงหรือว่าอารมณ์ที่ร่วงไปแล้วเพราะว่าอารมณ์ที่ร่วงไปแล้วนั่นถึงแม้ว่าเราจะไปย้อนคิดมันยังไงยังไงมันก็มาไม่ได้มันไร้ประโยชน์สิ่งที่ยังไม่มาถึงเราจะดึงให้มันมาไม่ก็มาไม่ได้ ถ้าเราทุกคนรักษาจิตใจในปัจจุบันนี้ให้มันมีความสุขความสุขที่จเพิ่งมีในขณะในปัจจุบันที่มันสุขจริงๆนั่นก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักคำว่ารักอยู่ที่ไหนจิตใจสมายใจที่ไหนให้จิตใจเขา,ารักอยู่เสมอว่ารักคนและรักสัตว์ในโลกนี้ทั้งหมด เสมอกันเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับใครจิตใจมันก็ชุ่มชื่นราการที่สองมีจิตกรนณาสงสารราถนาเี่เกื้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุขถ้าสิ่งนั้นไม่เคยมีสัยสําหรับเรากําลังใจแบบนี้เป็นกําลังใจที่ฝ่องใสทําให้ใจสบาย เรืการี้สามถ้าจิตใจของเราไม่อิฉาริเสียใครเห็นใครได้ดีปรอยยินดีกับความดีของเขาแล้วก็ลอกแบบลอกแผลของเขามาประพฤติปฏิบตัติใจเราก็เป็นสุขรืการีสี่ 4, มิวเบกขาอย่างที่พระเตมีว่าว่าสิ่งใดที่ผ่านไปแม้ว่าจะเป็นมิสัยทำให้ใจเราเศร้าโศกเราก็ไม่ ไม่เศร้าโศกเพราะว่านั่นมันเป็นเรื่องผ่านไปแล้วแล้วสิ่งใดที่เราคิดไว้ไว่าอยากจะได้มันมันยังมาไม่ถึงเราก็ไม่สนใจในมันเขาถือว่าสนใจก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเขายังมาไม่ถึงทรงอารมณ์วางเฉยไว้ในปัจจุบันคิดว่าอะไรจะมาประสิทธสิ่งที่สิ่งใดก็ตามที่ผ่านไปแล้วก็ช่างมัน ที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่สนใจรักษากําลังใจในปัจจุบันคือเวลานี้ให้มันดีไว้ถ้าทุกคนทำใจอย่างนี้อารมณ์ใจไม่เศร้าหมองผิวพรรณก็จะผ่องใสพราะน่ายความธรรมปีตินี่เราจะเห็นกันในว่านักที่จะเริญสมาะกรรมฐานมีปรสศนากรรมฐาน แต่กําลังใจของคนบุคคลคนใดเข้าถึงปีติหน้าตายของบุคคลนั้นจะมีแต่การแช่มชื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันอย่างชาวบ้านคนนั้นแก่ยากบางทีอายุเกือบจะเจ็ดสิบปีชาวบ้านบอกแหมคิดว่าอายุสี่สิบหรือว่ายุ่ห้าสิบที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะอาศัยกำลังใจของเขามีความสุข ตามที่พระเตมีท่านตรัสในเรื่องชาดกในบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังไปบางตอนก็ได้แต่ท้องเรื่องบางตอนก็ได้ธรรมะตอนนี้เราพบธรรมะกันแล้วฟังไปแล้วก็คิดด้วยช่วยกันพิจารณาต่อไปพระราชาได้ทรงตรัสว่าเวลานี้พ่อไม่ได้เป็นคนกาลิกิน,นีแล้ว พ่อก็ควรจะกลับไปครองราชสมบัติเพื่อประโยชน์แก่นคนหมู่มากเถิดเพราะว่าเวลานี้บัดนี้พ่อก็เอาเครื่องเป็นจะราชกุกุพันธ์ฟังใหม่นะพ่อก็เอาเครื่องเป็นจะราชกกุกขถพันธ์มาด้วยแล้วคือเรื่องของกษัตริย์ เครื่องที่จะสัตย์ะครองเมืองนะเ่ยเขาต้องมีอะไรเป็นเครื่องประกอบมั่งเครื่องแต่งตัวมีอะไรเครื่องใช้มีอะไรพระราชาดาบอกว่า,ามาแล้วนี่ลกูกเมื่อกลับไปถึงบ้านเมืองแล้วก็จะได้เข้าสู่ถึงบ้านเมืองแล้วพ่อก็จะสู่ขอลูกของกษัตริย์อื่นให้มาเป็นไมอักคีเหสี ถ้าลูกอยากจะโบวก็จงบวเถิดแต่ว่าขอให้นางนั้นได้มีโอกาสได้มีโอรสเก่อนตระกูลของเราจะได้ไม่เสียวงไปตอนนี้พ่อล่อได้เหตุสมรการขึ้นหนื่งความเป็นกษัตริย์ความเป็นใหญ่ในการที่สองล่อเดืมอหน้าของกามารมคืออิสตรี โปรดฟังคําตอบของพระเตมีพระเตมีได้กราบทูลพระชิวิดาว่าขอดีชะข่าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐก,การบวชควรจะบวชแต่เมื่อยังหนุ่มเพราะว่าสังขารร่างกายของเราตกยูนในคติของธรรมดาถ้ามา่ายังไงต่อฟังของท่านนะเกิดขึ้นมาแล้วมันก็แก่ถ้าว่าย่างนั้น แก่ถ้าเมื่อจเมื่อความแก่เข้ามาถึงความป่วยไข้ไม่สบ,บายมันก็ตามมานีธ่ธรรมดาเป็นเรื่องสังขารในนั้นที่สุดก็ตายไปตามสภาพเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะตายเมื่อไหร่จะไปนั่งคิดว่าถ้าจะครองราชสมบัติแล้วก็มีอัครมเหสี คิดว่าจะได้พระราชโอรสคือทูกชายความหวังอันนี้มันหวังไม่ได้แน่นอนดีไม่ดีเราอาจจะตายซะก่อนก่อนที่จะกลับไปถึงพระราชนิเว่ก็ได้พระราชวินดาเมื่ได้ทรงสดับคำเขาเมตเมีก็กลับทรงมีความเห็นชอบด้วย อนนี้แต่เทว่าแท่งก็ตัปเตมีก็ตัดต่อไปว่าพระราชวินดาก็คงจะทรงเห็นว่าบางคนน่ะลูกตายก่อนพ่อก่อนแม่ก็มีน้องตายก่อนพี่เหล่านี้ก็มีแล้วถ้าเราจะมัวประมาทในชีวิตคิดว่าจะอยู่ในโลกอย่างไร โลกเราถูกพอบงาไ,ไปด้วยมัจจุราชคือความตายขอพระราชนินดาลองคิดดูถึงสภาวะของในช่างหูที่ทอผ้าในช่างหูเขาจะทอผ้าสักผืนหนึ่งทอไปทอไปข้างหน้าไอ้ข้างหน้ามันก็เหลือน,น้อยเข้ามาทุกทีทุกทีมันก็ใกลยย้จะเต็มผืน ชันใดชีวิตของคนเราก็เป็นเช่นนั้นโรงอย,ย่าโวประมาทอยู่เลยเพื่อพุท้าค่าถ้อยคําของบระเตมีนี่บรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อเวลาที่ท่านฟังก็โปรดคิดไปด้วยอาตมาจะไม่อธิบายเพราะว่าจะได้ไม่ขัดใจชาวบ,บ้านผู้รับฟังสําหรับพระราชวินดาเมื่อสดับแล้วก็คิด คิดอะไรก็คิดอยากจะโบวชบ้างคิดว่าการโบวชเป็นของดีพราลูกชายของเรานี่มีปัญญามากความจริงตำแหน่งพระราชานี่เราก็รับมาจากพระร,ราชบินาของเราพระราชวิดาก็รับมาจากพระเจ้าปู่พระเจ้าปู่ก็รับมาจากพระเจ้าโทษแต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นพระราชาอย่างเรา ท่านก็สวรรคตรไปหมดพระญาติพระวงศ์ผู้ใหญ่ก็ตายกันไปมากญาติวงศ์พุ่นน้อยที่เกิดที่หลังเราก็ตายความจริงลูกชายของเราพูดถูกความจริงการบวชเป็นของดีเพราะว่าเราจะคิดตัดห่วงบงใหญ่การทำอะไรก็ตามการครองบ้านครองเมืองคิดถึงความเป็นใหญ่แต่เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้ว ทรับสมบัติเรอ,อ่ำนาจราชสัก์ที่มีอยู่มันก็หมดไปเหมือนก็ญาติผู้ใหญ่คือพระราชเวด,ดาหรือพระเจ้าปู่เป็นต้นแต่ทว่าพระองค์ก็ยังไม่ไม่ละมานะที่คิดจะทดลองใจลูกชายดูว่าจะมีความมั่นคงเพียงใด่อทงตัดต่อไปอีก ตอนนี้ตามธรรมาลีคำว่าวัเชตคว่าไวสันส้นๆว่าทรงตัดทักชวนให้ครองราชสมบัติแล้วยกเอาการมคุณต่างๆมาลอ,อกใ้คำว่ากรรมมคุณนี่หมายถึงผู้ชายต้องการผู้หญิงก็ได้หมายที่ว่าอำนาจราชสักในการเป็นพระราชามันดียังไง เป็นใหญ่กว่าชาวบ,บ้านไปไหนก็มีแต่ความคนเคารพนบนอบมีความเคารพนเถือยกย่องในความเป็นใหญ่แต่พระเตมีก็ก็ยังคงยืนยันเช่นนั้นพร้อมกับอธิบายถึงผลภัยในการครองราชสมบัติมีประการต่างๆตอนนี้ถ้าไม่ได้กล่าวไว้ว่าว่าอะไรบ้างจนพระราชาคือพระราชบิดาตก ตอกตองพระไทยวัชบชเป็นอนวุวาที่พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าการคบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้นความจริงพระเตมีนี่ท่านเห็นภายในวัตตะก็เพราะว่าท่านระลึกชาติได้ความจริงเรื่องการระลึกชาติไดในบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทเป็นของที่ปฏิบัติไม่ยาก จงอย่าไปคิดนะว่าวัสนามบารมีของเราไม่มีคำว่าวัสนามบารมีนี่เอาแค่บารมีไปละกันคนเราม่จะคิดว่าบารมีของเรามันน้อยถ้าเราจะพิจารณากันจริงๆคำว่าบารมีนี่เขาบริวัติเต็มนะอะไรมันเต็มอาตมานี่เคยพบกับความโง่มาแล้ว บารมีก็คือมีกำลังใจเต็มถ้ากำลังใจของเราเชื่อเชื่อกฎขุงธรรมดาไม่ใช่ว่าเชื่ออย่างไม่ไม่มีเหตุไม่มีผลเชื่อเหตุเชื่อผลจริงๆเรามีสัญญาความจำเราจำได้เรามีปัญญาเป็นเครื่องคิดเราก็คิดได้ ใช้สัญญากับปัญญาให้มันเกิดผลถึงกฎของธรรมดาของร่างกายว่ามันเกิดมาแล้วมันก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ท่านเคยเห็นใครไหมที่เกิดมาแล้วไม่แก่มีบ้างไหม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วท่านบอกว่าจะต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะร่วมพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไ,ได้เวลานี้โรงพยาบาลมีเท่าไหร่ก็ไม่พอคลินิกของหมอมีเท่าไหร่ก็ไม่พอเจอทั้งหมอที่จะไม่ต้องศึกษาวิชาหมอก็สามารถจะหากินได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนป่วยไข้ไม่สมบายมีมากแล้วในที่สุดเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็หนีความตายไม่พน้นมันจะต้องเข้าไปชนกับความตายเป็นของธรรมดาสิ่งที่เรารักเราปรารถนาเราชอบใจเราก็จะต้องพัดพลาดจากมันไปอย่างอำนาจราชศัก์รนดาสมบัติทั้งหลาย สำหรับคนที่มัวเมาอำนาจราศักดิ์เมาในทรัพย์สินยิ่งกระทั่งเกิดความประมาทไม่สร้างความดีคนประเภทนี้มีชีวิตอยู่ก็ไม่มีความสุขเมื่อชีวิตนี้ไม่มีความสุขถ้าตายไปข้างหน้ามันก็ไม่มีความสุขนี่ถ้าใจของเรามีความยอมรับนับถือกฎธรรมดาที่เรามองเห็น ว่าเกิดแล้วมันต้องแก่ช่วงที่มีชีวิตอยู่มันก็ต้องป่วยและในที่สุดมันก็ต้องตายถ้ากำลังใจของเรามั่นคงอย่างนี้ถ้าเราอยากจะรกชาติได้อย่างพระเตมีก็เป็นของทำไม่ยากทรงอารมณ์ให้ทรงตัวมีกำลังใจแน่วแน่อย่างพระเตมี ที่พระเตมีทรงทราบว่าที่พระราชาคือพระราชวิดาสร้งลงโทษนักโทษและพระองค์ก็ทรงหวนึกถึงว่าสมัยหนึ่งพระองค์เคยเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็เป็นพระราชาอย่างพระราชวิดาสร้างลงโทษคนแบบนี้ตายแล้วต้องไปตกนรกสิ้นเวลานาน รับการทรมานอย่างแสนสาหัสที่พระเตมีคิดได้อย่างนี้ไม่ใช่มันจะมีอารมณ์เกิดขึ้นเฉยๆต้องอาศัยการฝึกมาจนช่ำชองมาสมัยนี้ที่พระพุทธเจ้าของเรามาเป็นพระเตมีก็เพราะว่าถึงขั้นปร,ม,ม,รมัตธรรมรีมันคือมีกำลังใจมั่นคงอย่างยิ่งไม่ทอ้อถอย วิธีฝึกและลึกชาติได้ถ้าตามแบบก็รู้เสียวจหนักไปนิดหนึ่งถ้าตามแบบนี้เขาต้องเขียนไปตามแบบ <c oughs> ถ้าวิธีปฏิบัติก็ปฏิบัติกันอย่างนี้คือทรงกำลังใจให้ส่งสมาธิใิ้เจริญอนณาปานุสติกรรมฐานกำหนดเวลาคุมลมให้ใจไว้ สักสองนาทีสามนาทีไม่ยอมให้จิตคิดอะไรเมื่อทรงได้อย่างนี้ทรงคล่องแล้วก็ขยับไปเป็นห้านาทีสิบนาทีให้จิตมันคงอยู่ขณะที่ภาวนาและพิจรารณากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกจิตจะอยู่ตามอารมณ์ที่เราต้องการได้นานประมาณสักสิบนาทีก็พอ แต่สามารถจะทรงให้ได้รวดเร็วตามความต้องการหลังจากนั้นถ้าสมมติว่าท่านทั้หลายไม่เคยได้ทิพยคุญานมาก่อนแล้วก็จับภาพพระพุทธรูปก็ได้จับภาพพระพุทธรูปถือว่าเป็นกสินพระพุทธรูปจาจับท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าใจจับภาพพระพุทธรูปไว้จนใจจำภาพพระพุทธรูปได้ภาพพระพุทธรูปก็เป็นกสิณถ้ามีสภาวะแจ่มายใจทรงตัวดีก็ลองฝึกถ้าเราต้องการจะรู้อะไรสักหน่อยหนึ่งคิดว่าภาพนี้จนหายไปสิ่งนั้นจนปรากฏภาพสิ่งนั้นก็จะปรากฏเราจะต้องพยายามหัดฝึกเสมอเสมอ จิ่งกระทั่งด้านทิพย์คุยานนี้คล่องตัวแล้วเมื่อคล่องตัวเข้าถึงขั้นที่สี่คนนี่พึงได้มากก็คือหนึ่งทิพย์โยคุยานสามารถจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นอะไรต่ออะไรได้ตามความต้องการแม้แต่คนอื่นเขานั่งอยู่ที่ไหนเราก็เห็นไกลแสงไกลอยู่ขั้วโลกนี้อาจจะรู้เรื่องของขั้วโลกนั้นก็ได้ เห็นได้ตามความประสงค์นประการที่สองเมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่ผลที่ตามมาก็คือจุดตัวประปาติยานรู้ว่าคนและสัตว์ที่เกิดมานี่ก่อนจะเกิดมาจากไหนตายแล้วประโยชน์ที่ไหนสามปเพนิวาสานุสติยานสาม,มารถระลึกชาิได้ตามความต้องการ สี่เจตวปิยา,ยานสามารถจะรู้กำลังใจของเราว่าเวลานี้ใจของเรามีกิเลสอะไรฝังอยู่บ้างแล้วสามารถจะรู้กำลังใจของบุคคลอื่นว่าเขาได้อะไรเขายังมีกิเลสมากน้อยเพียงใดเขามีความสุขความทุกข์เพราะเรื่องอะไรเป็นสำคัญแล้วก็อตีต่างสิญญาณสามารถจะรู้เรื่องราวในอดีตของตัวเองคนได้ของบุคคลอื่นคนได้ ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงอ,นา,อนาคาโทษอดีตที่ลงมาแล้วนะสามารถจะรู้เรื่องราวของเราในอดีตหรือบุคคลหรือว,วัตถุหรือสัตว์เมื่อก่อนนี้เป็นอะไรอนาคาตดาวสัญญารูเรื่องราวในอนาคตทุกอย่างได้ปัจจุบันนาสัญญาณเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างมีสุขมีทุกข์ประการใดเรารู้ ยถารกรรมตายยานผลที่เกิดความเดือดร้อนกับเราก็ดีมีความสุขกับตัวเราเองก็ดีหรือกับบคุคคลอื่นก็ดีเป็นเพราะอะไรเป็นผลในอดีตและปัจจุบันเรารู้นี่เรื่องราวที่พระเตมีท่านบอกว่าระลึกชาติได้นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหลักสูตรในพระพุทธศาสนาของเรามี ถ้าว่าเราตั้งใจกันจริงๆแล้วก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของฝึกไม่ยากคำว่ายากหรือไม่ยากก็อยู่ที่ตัวคนท่านเองไม่มีใครที่จะไปยกจอปอปันให้คนนั้นได้ดีคนนี้ได้ดีอันนี้ทำไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมศาสนาต,ตัดสเพียงว่าอาคาตาโรตถาคาตา ตาทาคตะเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้นเหมือนกับครูสอนเด็กนักเรียนครูมีความหวังเดียวหวังดีกับนักเรียนนักศึกษาแต่ว่านักเรียนนักศึกษาไม่สนใจในถ้อยคำรือวิชาความรู้ความรับติครูสอนครูก็ไม่สามารถจะทําให้เขาดีได้ฉันใด แม่การประพึติปฏิบัติตามพระรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระจอมไตรก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามท่านกำลังใจเราไม่เข้มแข็งมันก็ไม่ได้ถ้ากำลังใจเข้มแข็งแค่ที่ประยุก์ยานเป็นชานโลกีตามที่ท่านเคยปฏิบัติกันได้ท่านบอสิ่งท่านหลายเหล่านี้มันเรื่องเล็กๆ เหมือนกับกากินข้าวตักข้าวในการเ้าปากเท่านั้นก็สามารถทำได้ดีตอนนี้ไปก็ฟังเรื่องเขา,าเตมีอีกหน่อยหนึ่งเวลามันใกล้จะหมดอาตมาก็ชวนท่านแวะข้างทางซะด้วยขอภัยด้วยแต่เพื่อเป็นประโยชน์จะยหาว่าคนเครื่องเหลวไหลเพราะเรื่องนี้อาตมากล้าทดน่ากล้าท้ายท่นานหลายลองปฏิบัติ เพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระรงสวัสดิศร์หากไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเป็นของทําได้เวลานี้เด็กตัวเล็กๆอย่างหลานชายท่านพลโทโทนทองสวนทัทั์แห่งกองปรชาการอาหารสูงสุดเธอทําได้ดีคนหนึ่งอายุสิบปีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอายุเจ็ดปีนะที่พูดนี่เป็นเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ว่าเดี๋ยวเสียงมันข้างไปหลายปีก็จะคิดว่าเธออายุเท่านั้นเธอฝึกประเดี๋ยวเดียวเธอก็ได้เพราะว่าเด็กไม่มีข้างบนต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลทรงเล่าเรื่องต่อไปเมื่อราชาตั้งใจจะบทตัดสินพระไทยแน่ว่าบชแน่จึงทรงห้าวกลองไปตีประกาศว่าสมัยนั้นไม่มีขยายเสียงไม่มีวิทยุ ว่าใครอยากจะได้อยากจะบทในสนักขเขามาเตมีก็จงบวทได้ตามอธิยาศัยและไม่ใช่แต่เท่านั้นยงยังทรงให้เขาจารึกเป็นตัวสอนกษรเป็นอักษอคำสั่งลงในแผ่นทองคำเอาไปติดไว้ที่เสาท้องพระโรงท้องพระโรงสมัยนั้นก็บ้านธรมธรมดาธรรมดาเข้าง่ายออกง่าย สมงประกาศว่าใครต้องการทรัพย์สมบัติใดๆในคลังหลวงจงนำมาไปตามความประสงค์คนนั้นไปตามสบายพร้อมกันนั้นก็สั่งให้เปิดพคลังทั้งดิบสองพคลังเพื่อให้คนที่ปรารถนาจะได้เอาไปจะได้ขนได้ไปตามชอบใจบรรดารบชารันดนทั้งหลายก็พากันแตกตื่น ความจริงไม่ใช่แตกตื่นไปไหนอะไม่ใช่แตกตื่นไปคนนรับคนฉินพากันแตกตื่นไปบบดในสำนักเขาพระเตมีบ้านเรือนก็พากันเปิดทิ้งไว้โดยไม่มีใครสนใจบรรดาบริเวณป่าที่ประมีอยู่ที่นั่นท่านกล่าวว่ามีปริมาณยาวสามโย์กว่าสามโย์เต็มไปได้วยดาวบทนั้น เจ้กันดาบาศินีหมายความดามบคือฤาษีผู้ชาย่้นตาบาศินตาปาศินีก็ได้ก่ฤาษีผู้หญิงท่านกก่าวตอบไปขอผู้หญิงนิดเวลาเหลือหนึ่งนาทีบรรดารถช่างแดะมาที่พระราชานำมาแต่เมืองต่างๆแต่เมืองก็ให้ปล่อยไม่ต้องรักษา ปล่อยมันให้สุดโทมผูพังไปตามสภาพช้างมาก็ปล่อยเข้าป่ากลายเป็นช้างป่าม้าป่าไปเป็นนันว่าบ้านเมืองทั้งหลายบ้านเมืองนั้นก็กลายเป็นบ้านร้างเมืองร้างทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีใครสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพราะธรรมทีศสนาที่พระเตมีท่าน,สนแสดงออกมามีเหตุมีผลสร้างคนให้เกิดความเดืมใส อารบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ต้องยุติก่อนสําหรบบวันน,นี้ขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัยกลับก่อนขอความสักดิ์สิทธิพัฒนบมงคลสมบูรณ์คุนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี